สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Yaisom กะพาพี่น้องมาอยู่ในสวนพริกคือเก่าเนาะ พริกอันนี้ต้นนี้น่าสิเป็นพริกหยวกพี่น้อง กำลังเริ่มติดลูกแล้วแหละ แบบนี้เนาะ อันนี้น่าสิเป็นพริกหยวกพี่น้อง พริกหยวกพริกหวาน กำลังเริ่มติดลูกพี่น้อง อยู่ท้ายๆคือกันบ่ค่อยได้ดูแลพี่น้องเลย นี่ พริกที่ Yaisom ดูแลก็คือพริก ขาวพริกแกงบ้านๆนั่นแหละพริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกยางลายสายพันธุ์พี่น้องปะปนกันเนาะ เดี๋ยว Yaisom สีพาเลาะมาเบิ่งทางนี้ ลมพี่น้องเอ้ย แล้วอันนี้ก็ น่าสิเป็นพริก อีกแบบหนึ่งพริกธรรมดาเฮาเนี่ยแหละจักพันอย่างหรอก บ้านไร่เพิ่นก็บ่จักคือกันว่านี่ ก็เลยบ่จักต่อต่อกัน ถ้าคนเคยปลูกก็สิรู้พันธุ์อยู่พี่น้อง อันนี้รู้สึกว่า สิติดลูกดกกว่าดอกก็สีขาวคือกันพี่น้อง ดอกเขาสีเอ็น ชี้ลงด้านล่างเนาะ นี่แบบนี้เนี่ยดอก เห็นว่าพี่น้องเนี่ยดอกเขา แต่แปลกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ต้นนี้ผัด เบิ่งลูกเขาพี่น้องบักใหญ่เลยนี่ปานพริกหยวก Yaisom ก็เลยงง น่าจะผสมพันธุ์กันเนาะ Yaisom ว่านี่ นี่ Yaisom ก็นึกว่าพริกหยวกงงไปเลยโอ้ อันนี้พริกรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย Yaisom ก็ปลูกเป็นนั่นด้วย ด้านนี้พันลูกน้อยอยู่ ดกพี่น้องพริกพันธุ์นี่ ก็เลยงงก็รอรุ่นกันไปเนาะ นี่ คือพริกหยวกอะไรพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอานี่ บ่แม่น Yaisom ว่าเอาได้นี่ จุ่มนี่ห้าเพิ่งโห ดกสมคำบันไลเว้าอีหลีโอ้ย ได้กะ ตรงข้อเขานี่จะเป็นสีม่วงพี่น้องเนี่ยนี่ตรงข้อแบบนี้ เห็นบ่พี่น้องนี่ เป็นสีม่วง ที่กลายพันธุ์นี่กับสีม่วงคือการพี่น้องตรงข้อ ตรง แต่ต้นนี้รู้สึกว่าจะกลายพันธุ์แล้วเนี่ย ลูกพริกอะ ใหญ่ เกือบเท่าพริกหยวกแล้วเนี่ย Yaisom ว่าเนาะ บอกว่าเขาสิเป็นพันธุ์อย่างก็ตามพี่น้องเลย Yaisom รู้สึกว่าปลูกแล้ว ก็ดูแลง่ายดี ติดดอกติดลูกไวแล้วก็ดกด้วยนะคะพี่น้องอันนี้บริแมนว้าวเอาได้บริแมนเอาว้าวเอาใจ <laughs> นี่ เบิ่งเอาพี่น้องนี่แต่ละต้นนะเริ่มทยอยติดลูกเรื่อยๆโอ้ยผู้ผักแท้ๆบ่สะอ่อนบ่พี่น้องเบิ่งนู่นนี่ซ่องขยะอยู่ โอ้ย Yaisom สิได้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้เลยพี่น้อง ใครรู้ก็บอกชื่อนี่เด้อว่าพันธุ์อย่างคักแท้ๆนี่ แต่ต้นที่ลูกใหญ่ๆนะน่าจะกลายพันธุ์แล้ว Yaisom ว่านะ โอ้ยงามแต่แต่พี่น้องผมบ่ได้น้อยเลยนี่ โอ้ ถ้าบ้านๆก็เป็นพริกดอกพี่น้องเอ๋ยติดดอกติดลูกเร็วแล้วก็ดกอีกต่างหากพี่น้องน่าปลูกมากๆนะคะ โอ้ยคักอะไรพอ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งต้นอื่นกัน นี่ ดอกเป็นช่อเป็นช่อโอ้ยผู้จุ่มสี่ห้าหกก็มีผู้ ไม่ได้ธรรมดาพี่น้องนี่ ถ้าดูแลดีๆเนี่ย Yaisom ว่าสิยิ่งดกกว่านี้อีกหลายเท่านะ อันนี้อยู่ท้ายแถวพี่น้องเอ้ย Yaisom กะ บ่ค่อยได้มาเบิ่งบ่ได้ค่อยมาดูแลเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องผู้เอ้ยผู้บ่ได้ธรรมดา โอ้ ดก กำลังทยอยติดลูกเรื่อยๆหลายต้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้น้อยผู้ฝั่งนั้นกะ บ่ได้ธรรมดาเลยพี่น้อง โอ้ ถ้าขยันเด็ดใบคือ มาดามบุ่มเถอะโอ้ยสุดยอดแล้วเนี่ย อันนี้ Yaisom ก็เพิ่งเคยเห็นพริกดก ติดดอกติดลูกไว ก็เฮาก็ได้กินเร็วเนาะพี่น้องโอ้ยคักๆพี่น้อง บ่สะออดน้ำ Yaisom บ่ ถ้าอยากได้เม็ดพันธุ์เดียว Yaisom สิเก็บเพื่อเด้อพี่น้อง